เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ตามเวลาเกาหลี ไฮเซียม สตูดิโอ ต้นสังกัดของพระเอกคนดังอีจงซอก ชี้แจงกับสื่อพิเศษแห่งหนึ่งเกี่ยวกับอาการป่วยและสถานการณ์ล่าสุดของนักแสดงในสังกัด ต้นสังกัดกล่าวว่า ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ตามเวลาเกาหลี อีจงซอกมีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นบวก จากการทดสอบตนเอง และเข้ารับการทดสอบ พี ซี อาร์ ทันที จากนั้นผลการทดสอบก็ออกมาเป็นบวกในวันนี้ อีจงซอกจะยกเลิกตารางงานทั้งหมดของเขาในตอนนี้ และมุ่งเน้นไปที่การรักษาของเขาเช่นเดียวกับการปฏิบัติตนตามแนวทางของเจ้าหน้าที่กักกัน ยังไงก็ขอให้หายไวๆ และเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม หรือกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ